สวัสดีครับ ช่อง Dollar Gold Cup Channel นะครับ วันนี้ขอนำเสนอนะครับ ผลิตภัณฑ์สำหรับวัวนะครับ รีโพรมิก พรีมิก ใช้ผลิตภัณฑ์ หนึ่งถึงสอง ช้อนนะครับ ต่ออาหารข้น หนึ่ง กิโลกรัม หรือ หนึ่ง กิโลครึ่ง ต่ออาหารวัว สามสิบ กิโลนะครับ กินได้ทุกช่วงวัยนะครับ วัวผอม วัวขุน หรือวัวระยะอุ้มท้องนะครับ รวมถึงวัวคลอดใหม่ ลูกอ่อนนะครับ สำหรับวัวผอมนะครับ เมื่อให้รีโพรมิก พรีมิก สิบ วันนะครับ ก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้กินเช้าเย็นมื้อละ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมนะครับ หรือในกรณีวัวกลับสัดช้านะครับ ให้กินภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนะครับ วัวก็จะเป็นสัดนะครับ ในรีโพรมิก พรีมิกนะครับ ประกอบด้วยวิตามินและแร่ธาตุบำรุงนะครับ บำรุงระบบสืบพันธุ์ การทำงานของรังไข่ให้เป็นปกติ แก้ปัญหารังไข่เล็กลีบแบน ทำให้ผสมติดง่ายนะครับ วัวกลับสัดหลังคลอดเร็ว มีส่วนผสมของวิตามิน เอ ดี สาม อี เห็นผลไวปลอดภัย วัวท้องกินได้นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวที่สองนะครับ เป็นโกรฟาสนะครับ เป็นสารอาหารเสริมสำหรับวัวนะครับ เร่งการเจริญเติบโต และสามารถเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ จำหน่ายนะครับ เพียงถุงละ สามร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีนะครับ ถุงละ สามร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ หากสนใจสินค้านะครับ สามารถโทรสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรศัพท์มือถือ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง หก เก้า หก สาม หรือทักมาใน inbox นะครับ ชื่อ Facebook ดนลาเมืองแลนซ์